ซูมรัวรัวรัวนักแสดงรุ่นใหญ่อวดภาพหวานคู่แฟนสาวครั้งแรกหลังยอมรับไม่โสดแล้ว พร้อมแคปชั่นทำเขินหนักงานนี้คอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาคนโสดตายเรียบเลยทีเดียว สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ปีเตอร์ขอบไดเรนเดล หลังจากได้แยกทางกับอดีตภรรยาแต่ก็คงยังทำหน้าที่เป็นคุณพ่อที่ดีของลูกชายทั้งสองมาโดยตลอด และไม่นานมานี้หัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เมื่อด้านของปีเตอร์ขอบ ได้ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับหวานใจคนใหม่ เป็นสาวนอกวงการและมักโพสต์ถึงแฟนสาวอยู่บ่อยครั้ง แต่ยังไม่ยอมเปิดหน้าชัดๆให้เห็นสักที ปีเตอร์ขอบอวดภาพหวานคู่แฟนสาวล่าสุดด้านของปีเตอร์ขอบได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวครั้งแรก พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า เบลอว่ารักแถบขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตพี่ ขอบคุณที่น่ารักขนาดนี้ ขอบคุณที่มารยาทดีเด่น ขอบคุณที่ไม่เคยใช้คำหยาบ ขอบคุณที่ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียว ขอบคุณที่เติมเต็มซึ่งกันและกันขอบคุณที่มีความกตัญญูเป็นห่วงและดูแลแม่อย่างดีตลอด ขอบคุณที่แอบถ่ายคลิปที่ล้างจานและทำความสะอาดบ้านครับ ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวก็มีเพื่อนร่วมวงการและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อาทิขี่ลงงา ขอบคุณน้อยไปไหมขอบคุณอีกซิ รากกทั้งคู่เลยค่ะ เหมือนไม่ใช่ผู้ชายพูดเลย หวานมากกกไม่ต้องเบลอน่ารักชัวร์น่ารักครับเขินแทน ไม่อยากเบลอแล้ว กองทัพมดขึ้นจอแล้วค่ะ เปิดค่ะเปิด อยากเห็นแล้วคะ ว้าวเปิดตัวแววแบบชัดๆเลย